อ่ะทุกคน
ไม่เดี๋ยว support ไปก่อน
อ่ะ มีค่าข้าวคนละหนึ่งพันหกร้อยเยน
หกร้อยเยนเป็นยังไง
หนึ่งพันหกร้อยเยนใช่ไหมครับ
เออประมาณสี่ร้อยบาท
อ๋อ ประมาณสี่ร้อยโอเคครับ
คนละคนละสี่
คนละหนึ่งพันหกร้อยเยนเนี่ยเดี๋ยวไปจ่ายหน้าประตู
เยน
เย็นก็เนี่ยอากาศเย็น
แบงค์พันนั่นเหรอ
ใช่แบงค์พันสองใบ
นั่นแหละก็เรียกเย็น
เยน
เอาไม่ได้เอาตังค์
พี่น้องข้างเขาว่า
เอาเยนอันนี้
พ่อมีตังค์มาปักหลาย
ไม่หนูต้องทะนุถนอมตังไว้
ใช้ตังค์พ่อไงพ่อมีตังค์
บ่ได้ พ่อใส่ของพ่อซะหล่ะก็สิใส่ของหล่ะเพราะว่า เราต้องเรามาทำงานเด้พ่อ บ่เป็นหยังพ่อใส่เลย
สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับไป จากที่ได้ชมคลิปลูกสาวนะครับ ในการคิดนะครับ รู้สึก จะเป็นยังไงกันบ้างครับ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับคงอมยิ้มกัน เป็นแถวๆนะครับ เนื่องสืบด้วยลูกสาวนะครับ พูด เรื่องของการใช้เงินครับก็คือลูกสาวพูดว่า ต้องทนุถนอมนะครับในการใช้เงินเพราะว่า เรามาหาเงินนะครับ ซึ่งความคิดแบบนี้นะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะครับคิด ได้อย่างไรนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเด็กอายุสิบเจ็ดปีจะคิด ไกลถึงขนาดนี้นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ครับที่ เด็กผู้หญิงคนนี้นะครับคิด ในการใช้เงินนะครับ แต่ถึงอย่างไรน้องอิงก็ ถือว่าเป็นเด็กที่มีความคิดที่ดีนะครับ ในความคิดคือต้องประหยัดนะครับอดออมเพื่อ หาเงินนะครับมาไว้ใช้ในวันข้างหน้าซึ่งว่า น้องก็ คิดว่าน้องมาหาเงินนะครับก็ต้องใช้เงินอย่างประหยัดนะครับแต่ว่า ในอีกทางหนึ่งก็คืออยากให้พ่อเอกนะครับ ใช้เงินให้ มีอย่างมีความสุขนะคือให้พ่อของตัวเองนะครับใช้เงินอย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ นะครับจะเกิดได้ กับเด็กอายุเพียงเท่านี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับถ้าเกิดไม่มีการ อบรมสั่งสอนหรือว่าเลี้ยงดูมานะครับใน สิ่งดีๆนะครับที่สอนคือ พ่อแม่นะครับหรือคนรอบข้างนะครับต้อง อบรมมาเป็นอย่างดีนะถึงจะมีความคิด แบบนี้ได้นะครับซึ่งโอ้โห เราเป็น เอฟ ซี เรา เห็นลูกสาวนะครับ คิดแบบนี้แล้วก็ อดที่จะยิ้มนะครับในใจไม่ได้นะครับซึ่งว่า เรา สนับสนุนนะครับแล้วก็ให้โอกาสเด็กคนนี้ โดยที่เรา มองแล้วเรามีความสุขนะครับ แล้วก็ภูมิใจในตัวลูกสาวของเราเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งลูกสาว ของเรานะครับไม่ทำให้เราผิดหวังจริงๆนะครับ นี่นะครับเป็นแนวคิดของเด็ก บ้านๆนะครับ ซึ่งอุ๋งอิ๋ง มีสิ่งเหล่านี้ในตัว แบบที่ ไม่ต้องเสแสร้งนะครับ แล้วก็ แสดงออกมา อย่างจริงใจนะครับ ซึ่งทำให้ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แล้วก็ เอฟ ซี ของวงสาวน้อยเพชรแพงรักเธอนะครับ แล้วก็ รักมากขึ้น รักเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ ซึ่งถือว่า เป็นสิ่งดีนะครับ เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตนะครับที่ดี เป็นตัวอย่างของเด็กๆหรือเยาวชนรุ่นใหม่นะครับ ที่จะก้าวไปเป็น ศิลปินนักร้องนะครับ ซึ่งถือว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ วางตัวได้ดีมากนะครับ ซึ่ง เรา เป็น เอฟ ซี เราภูมิใจนะครับในตัวลูกสาวที่ มีความคิด ความอ่านที่ดีนะครับ แล้วก็ สำหรับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับน้องอิงก็ได้ทำการแสดงนะครับ ที่ญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ถือว่า แฟนๆนะครับ หรือแฟนคลับ เอฟ ซี ในต่างประเทศนะครับ ในประเทศญี่ปุ่น ต้อนรับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ บอสโจนะครับ แล้วก็สมาชิกของวงสาวน้อยนะครับ ที่ไปบางส่วนนะครับ เป็นอย่างดี แล้วก็ต้อนรับ ด้วยการเป็นเอง แล้วก็อบอุ่นนะครับ ถือว่า ภาพบรรยากาศเมื่อคืน พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ ได้ดูก็ อดที่จะภูมิใจและก็ยิ้มนะครับ กันอย่างภูมิใจนะครับที่ ลูกสาวนะครับ ได้การต้อนรับได้การต้อนรับอย่างดีนะครับในการแสดงแล้วก็ได้ทิปนะครับ แบบมากมายนะครับ จากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางต่างประเทศนะครับ ซึ่ง ตั้งแต่เริ่มนะครับก้าวไปในร้านนะครับ แค่นั่งอย่างเดียวลูกสาวก็ได้ทิปแล้วตะลึงเลยนะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ร้องเพลงเลยนะครับ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่ต่างประเทศนะครับ ก็ให้ทิป น้องแล้ว ถือว่าเป็นบรรยากาศ ที่น่ารักอบอุ่นนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปนี้นะครับเราผมได้นำคลิปบางส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับของการแสดงที่ร้านเมื่อคืนนี้ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เชิญชมครับ
จากมือนั้นมาหอดมือนี้ครับมาพอพี่น้องอยู่ญี่ปุ่นดีใจมากครับ
ถ้ายังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องชินตะวันซาว
อย่าถิ่มอย่าป่าศิลปินผู้นี้ครับ
ช่องเล็กๆด้วยนะครับขอบคุณครับ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้อุ๋งอิ๋งเป็นแพงครับ
เดี๋ยวขออนุญาตได้ค่ะถอดรองเท้าได้ไหม
ซอยกันห้อง
เราไก่ซอยกันลองจ้าแม่จ้า ฝ่าฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พ่อพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง การเชิญวงผู้หัวหน้าวงเก้าฟองหมอลำ หัวหน้าประธานหน้าพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปว่าได้อยู่บ่ ล้างถ้วยล้างจาน เอาตะเวียก็เมตตาเด็กน้อยตาดำดำเอาเริ่มมาไม่ได้มาหมอลำ ดูเริ่มมาไม่ได้มาหมอลำ
พี่สาวด้วยนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสุขคนกันละกัน ไปก็ต้องแล้วกันค่ะเดินทางนางเอกหน่อย